决定不会再爱爱爱你，快快快走，我的世界没你存在，不想听你的来来来说拜。
大家好，欢迎收看 Chinese Corner，我是刘美珍。สวัสดีค่ะ พบกับจูนและนานาสาระความรู้ภาษาจีนอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์ เทปสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขและการถามตอบเรื่องอายุนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวของเราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของตัวเลข แต่เราจะไม่มานับเลขกันแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการถามตอบจำนวนสมาชิกของบุคคลในครอบครัวนั่นเอง สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากรู้ว่าครอบครัวของเขาหรือเธอหรือใครสักคนคนนั้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน เราก็สามารถตั้งประโยคคำถามง่ายๆได้เลยว่า你家有几口人？你家有几口人？你家有几口人？ครอบครัวคุณมีกี่คนนะคะ ประโยคคำถามง่ายมาก ทีนี้มาดูรูปแบบประโยคของประโยคคำตอบกันบ้างนะคะ ลองดึงความรู้เก่าจากเทปที่แล้วกันมา หนึ่งถึงสิบ นับว่าอะไรแล้ว ลองไปย้อนดูกันเอาเองหากใครยังนับไม่ได้นะคะ สมมุติว่าครอบครัวของเรามีทั้งหมด สาม คน เราก็สามารถตอบได้เลยว่า我家有三口人我家有三口人ครอบครัวฉันมี สาม คน สังเกตเห็นไหมคะว่าตัวเลขอยู่ตรงจุดไหนของประโยค แล้วลองดูอีกประโยคนึง สมมุติว่าครอบครัวเรามีทั้งหมด สี่ คน สี่ ก็คือ ซื่อนั่นเองนะคะ我家有四口人ครอบครัวฉันมี สี่ คนนะคะ我家有หลังจากคำว่า有ตรงนี้แหละ เราเอาตัวเลขจำนวนสมาชิกในครอบครัวของเรามาใส่ แล้วก็ตามด้วยคำว่าโคเหรินนั่นเอง แล้วถ้าครอบครัวเรามีทั้งหมด แปด คน เราก็ตอบได้ว่า我家有八口人นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเวลาเราบอกจำนวนสมาชิกคนในครอบครัวแล้ว เราก็มักจะตามด้วย บอกตามไปด้วยว่ามีใครบ้างในครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวก่อนจะมารู้ว่าประโยคต่อไปเนี่ยจะพูดว่าอะไร เรามาทำความรู้จักคำศัพท์ของบุคคลในครอบครัวกันก่อนดีกว่า นี่เลยคนแรกนะคะ คุณพ่อ ป้าป่ะ ต่อไปคุณแม่ มาม่า ถัดมาคนนี้คือพี่ชายนะคะ เก้อเก๋อ ต่อไปพี่สาว เจี๋ยเจีย และคนนี้น้องชาย ตี้ตี้ คนสุดท้ายนะคะ เม่เม่น้องสาวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์ของบุคคลในครอบครัวครบละ ลองมาตอบกันเต็มๆประโยคกันดูบ้าง สมมุติว่าครอบครัวของเรามีทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย พี่สาว น้องชาย น้องสาว แล้วก็ตัวฉัน เป็นครอบครัวที่ใหญ่ทีเดียวเนาะ มาดูรูปประโยคคำตอบกันค่ะ我家有七口人。
ครอบครัวฉันมีเจ็ดคนนะคะ七口人มีเจ็ดคน有有ตัวนี้แปลว่ามี有爸爸妈妈哥哥姐姐弟弟妹妹和我สองตัวสุดท้าย和我和ตรงนี้นะคะแปลว่าและ我แปลว่าฉันนะคะเราจะแนะนำตัวเองเนี่ยไว้คนสุดท้ายของประโยคเลยเนาะทีนี้ในกรณีง่ายๆบ้างสมมติมีสามคนมีพ่อแม่แล้วก็ตัวฉันเราก็ตอบได้ง่ายๆเลยว่า我家有三口人有爸爸妈妈和我มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฉันนั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองฝึกพูดกันดูบ่อยๆแล้วจะรู้ว่าภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจ๊เจียนบ๊ายบายค่ะ
哦哦哦哦哦哦，忘了昨天的曾经，哦哦，我哼唱的幸福快乐，你说你说很爱我。